สวัสดีค่ะ วันนี้บีมมีเรื่องจะมาบอกนะคะ คือว่าตอนนี้บีมเครียดแล้วก็กังวลหนักมากเลยนะคะ คือประจำเดือนบีมอะไม่มาสองสามเดือนแล้ว และบีมก็ซื้อที่ตรวจครรภ์มา ตอนนี้บีมรอพี่บอลมาลุ้นพร้อมกับบีม บีมได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ และให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกับบีมด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่มีแกล้ง ไม่มีดราม่ากันนะคะทุกคน คลิปนี้คือเรียวแล้วก็จริงด้วย แล้วเราก็จะมาตรวจพร้อมๆกับบีมด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่บอลก็มาแล้วแหละ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ถ้าหนูโทรเรียกพี่มาไงมาตรวจพร้อมกัน ก็บอกแล้วประจำเดือนไม่มาสองสามเดือนแล้ว
ไหนล่ะตัวเด็ก
อืมเดี๋ยวหนูเข้าน้ำก่อน พี่มานั่งรอก่อน
นะ
ตรวจเลยปะเนี่ย
เสร็จเลยเสร็จแล้วพี่เอากล้องมาตั้งเนี่ย
ก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานไง
ทางอะไร
ว่าเราท้องจริงหรือไม่จริงแค่นั้น
อืม อะไร
ใครตรวจ พี่ตรวจหรือว่าไง
อ่ะไหนดูสิ นี่ไงเขาบอกว่า ถ้าสองขีดอะแสดงว่าท้อง
จุ่มไว้กี่นาที
จุ่มไว้ ห้านาที ห้าถึงสิบห้านาที อ่าเอาเลย เอาเลยเริ่มเลย
เป็นไร ถ้าถ้าสมมติเรามีลูกอะทำไงอะ
ลุ้นไง อ้าวไม่รู้ก็ไม่รู้แล้ว
เอ้าเอาพูดมาแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเรามีลูกเราทำยังไงอะ
ไม่รู้
คุณต้องรู้สิอย่าปัญญาอ่อน
พี่ เห็น
ตุดตาไหนวะ
เห็นมีอะไรจะบอกเห็นเป็นไหม
เออ เดี๋ยวกูตบเลย
ถ้ามึงท้องมึงท้องกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ฝรั่งเศสมั้ง
ไหนดู
ตรงนี้ป่าวะ
อะไร
เอาดีๆนะ
นี่นะทุกคน เราไปดูว่าเราจะ เป็นเป็นพ่อแม่หรือว่า เป็นอะไร <laughs> จุ่มไงวะ
นี่ไงถูกแล้วมีลูกศรอ่ะ
แบบเอาด้านนี้ลงไง
อืม
เขาไม่ต้องลอกอะไรเลยไง
ไม่ต้องจุ่มเลยเดี๋ยวมันพัง อ่ะเยี่ยมเอ้ยปัสสาวะฉัน
อ่ะ นี่ จุ่มไป เอ๊ะ เย้
จุ่มแบบนี้สิพอเอาออก
เอ้ยมันมาแล้วมาแล้วแชร์ไว้ก่อน
จะทำไมเดี๋ยวมันเปียกมันไม่ขึ้นเดี๋ยวมันพัง
อ่ะ ขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยขึ้นหนึ่งขีด พี่ดู
สองขีดอะ
พี่ สองขีด
ขึ้นสองขีดแล้วนะ มาทิ้งทำไมเนี่ย
พี่
ของทำไม
ท้องแล้วเหรอ ท้องจริงไหมเนี่ย
อ่ะก็ตรวจพร้อมกันเยี่ยวก็เยี่ยวจริงจะบ้าปะ
จะทำไงอ่ะ
ถามแม่มึงนู่นไม่รู้หรอก
ทุกคนแล้วจะทำไงกันต่อ เขาบอกแม่ไหม
แม่ไหน
แม่ไม่อยาก
เขาอยู่ข้างนอกจะโทรออกบอกทำไมตอนนี้ค่อยโทรบอกเขานู่น
เขาก็ต้องรับผิดชอบที่ก็ต้องโทรบอกเขา หรือว่าไป
ตอนเย็นนู่น
ก็ต้องไปฝากครรภ์ไหมเนี่ย ฝากครรภ์ต้องไปฝากครรภ์
มึงเป็นพ่อคนก็ต้องดีใจหน่อยสิมึงอย่ามากังกังงีกังงักสิ
ดีใจละ อ่ะบอกช่วย นี่ก็จะเป็นพ่อคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันก็เป็นอยู่แล้วจะถามทำไม
แล้วพ่อคนเขาทำยังไงนะเขาต้องทำยังไงนะเตรียมตัวก่อน
ไปไหว้ศาลพระภูมิมั้งเป็นพ่อคน
จะทำยังไงดีเนี่ย หรือว่าจะไปหรือว่าหรือว่าตอนเย็นจะไปหาแม่
ก็ตรวจก็ตรวจพร้อมกันแล้ว แล้วแม่ตัวเองไม่บอกไงถามจริง
ก็เดี๋ยวไปบอกเมียเขาออกไปก็ไปบอกเขาเลย เขาจะได้ รู้ จะได้รับไงครับต่อไป พี่มึงดีใจไหมเนี่ย
ดีใจไม่ดีใจหรอก็แค่ ตื้นตัน
ตื่นตันงานท้องเนี่ย
ก็แค่ อันนี้เอง
เฮ้ยมึงกินเยี่ยวทำไมน่ะ กลัวไม่ใช่ละ ที่มึงกินเยี่ยวตัวเองกันล่ะ
เปรี้ยวมาก
ยื้อ อะไรนะมันคืออะไรเนี่ย
ชีวิต
มึงแกล้งกูแล้ว
ทุกคนวันนี้นะคะบีมอะเลื่อนเจอคลิปคลิปหนึ่งมาที่มันสนใจแล้วก็ความคิดมันก็แล่นออกมาว่าเราอะอยากจะแกล้งพี่บอลไปในตัวด้วยนะคะ คือคลิป น้ำบิ๊กซีมาแล้วก็เอาที่ตรวจครรภ์ไปจุ่มในน้ำบิ๊กซีนะคะมันจะขึ้นสองขีดจริงตามที่คลิปเขาบอกจริงหรือเปล่านะคะและบีมก็ซื้อมาแล้วนะคะนี่ เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะแกล้งมันสำเร็จหรือเปล่าไปดูกันทุกคนไปลุ้นพร้อมๆกับบีมด้วยนะคะเขาบอกว่าเอาที่ตรวจครรภ์แล้วก็ซีวิตไปจุ่มมันนะจะขึ้นสองขีดทุกคนแล้วมันก็ขึ้นจริงด้วยแต่บีมจะขึ้นภาพหน้าจอให้นะ
อ่ะ สรุปมึงท้องไหมสรุปมึงท้องไหมเนี่ย
ไม่ดู
กูว่ากูว่าแล้ว
ทุกคนดูมันทำให้ร่างกายเรา
นี่คิดไปถึงต้องไปบอกแม่ต้องไปโน่นนี่นั่น
ทุกคนแผลแก้มก็สำเร็จแล้วนะคะเห็นไหมสมหน้ามันทำเป็นหน้าเศร้าจ่อยเดี๋ยวไปจับยัดเยียดเป็นทำเป็นเมียให้มึงเลยทั้งนั้นน่ะ
ทุกคน
ดูดิดูทำเมื่อกี้ทำเป็นอึ้งทำเป็นหมันหน่อยนะ
เกือบจะได้เป็นพ่อคนแหละทุกคน แต่คืนนี้แหละกูจะทำเอาให้ของจริงเลย บอกอ่ะ
ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะแล้วก็พี่บอลด้วย
นี่ นี่เนี่ย จะพาไปหาหมอแล้วเนี่ย ไปพักขันก่อน
ดีนะที่
สามเดือนแล้ว
บอกผมบอกกับแม่อะ
ก็ยังว่าอยู่มันมันประจำเดือนไม่ยัง
อะไรมึงอะไรของมึง
ประมาณเดือน จำผิดอ่ะ
มึงจำไม่ได้ไงจำผิดคนแหละ ไม่เคยสนใจกูหรอก ไปนะทุกคนวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
อืม